All Fazzio
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ automatic แฟชั่นดีไซน์ trendy เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ในแบบที่เป็นคุณน้ำหนักเบา ขับขี่ง่าย นี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่ ชมและทดลองขับได้ที่ ศูนย์ Yamaha รัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามที่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด
All New Yamaha Fazzio New Style My Gen.
New Style My Gen.
ที่จุดชมวิวเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมวิ่งทะลุหมอกกอดขุนเขาเยี่ยมชมสามชนเผ่าเขาค้อมินิฮาฟมาราธอน สองพันยี่สิบสอง มีนายวิจิตรพรพุทธิพันธ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการนักวิ่งจากทั่วประเทศเข้าร่วมงานนายวิจิตรพรพุทธิพันธ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเพชรบูรณ์จัดโครงการวิ่งทะลุหมอกกอกกอดขุนเขาเยี่ยมชมสามชนเผ่าเขาค้อมินิฮาฟมาราธอน สองพันยี่สิบสอง จังหวัดเพชรบูรณ์มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่และนักวิ่งทั่วประเทศส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาผ่านกิจกรรมวิ่งแข่งขันเผยแพร่ลักษณะอันโดดเด่นของจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายและเพื่อสร้างสนามแข่งมาราธอนในแบบมาตรฐาน Road Race Label บนเส้นทางอันสวยงามของ Scenic Route ให้เป็นแบบยอดนิยมและเพื่อสร้างความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่ส่งเสริมและเพิ่มช่องทางการเกษตรเมืองหนาวและสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนที่พักรีสอร์ทโรงแรมให้บริการแก่นักท่องเที่ยวการจัดโครงการวิ่งทะลุหมอกกอดขุนเขาเยี่ยมชมสามชนเผ่าเขาค้อมินิฮาฟมาราธอน สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนในการจัดโครงการจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติโดยกำหนดวิ่งแข่งขันในสามระยะทางประกอบด้วย
ธรรมาส
ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรสิบกิโลเมตรและห้ากิโลเมตร
จันทรมณีโทษทีครับ และรองสิบสามสิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเก้าครับ fun run ห้ากิโลนะครับ